สวัสดีครับ สวัสดีค่ะทุกคน เย้ สวัสดีเจ้า สวัสดีจ้านะสวัสดีทุกคนเลย เย้ กลับมาแล้วค่ะ กลับมาอีกครั้ง กลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับ Gatza รีแอค และยังอยู่กับ Gatza X 4eve นะคะ ยังอยู่กับเจ้าสาวแสนซนคนสวยคนดีคนเดิมนะคะ และยังอยู่กับ Gatza คนเดิมนะคะ Happy New Year นะคะทุกคน เย้ ปีนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยคือสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา และอยู่รัก 4EVE แล้วก็ยังอยู่กับ Gatza ไปนานๆนะคะ และปีนี้เราก็จะเติบโตขึ้นไปด้วยกันเรื่อยๆนะจ๊ะ เย้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ 200 เท่าไหร่แล้วนะคะ Subscribe ของเรานะคะ ดูตรงนี้เลยวินาทีนี้ที่ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ เฉลิมฉลองกันสักหน่อยสำหรับปีใหม่ปี 2023 นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับ 227 Subscribe เย้ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามความบ้าบอของเรา <laughs> นะ ก็ยังคงอยู่กันไปยาวๆสำหรับปีนี้ก็ยังจะบ้าขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ชีวิตการกินของเราจะเป็นยังไงก็ฝากติดตาม Gatza ด้วยนะคะ เอาล่ะวันนี้เรามาทำอะไร เรามากินหมูกระทะกัน ก็คือ 4EVE นะคะ ไปกินหมูกระทะที่เรายังไม่ได้ชื่นชมกันเลยว่า น้องๆไปพูดคุยอะไรกินหมูกระทะกันอร่อยอร่อยขนาดไหนนะคะ ก็ไปดูด้วยกันดีกว่า แล้วเราก็จะหิวไปด้วยกัน ไปเลยดีกว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel แบร์ฮักแฮวันนี้พิธีกรเยอะมากค่ะ เยอะที่สุดที่เคยเปิดช่องมาแล้วนะคะ
วันนี้เราจะขาดไปหนึ่งคนก็คือน้องแพนด้านะครับที่ปกติเรากินหมูกระทะกันบ่อยไหม
ถ้ามีโอกาส คนบ่อยค่ะ แต่ถ้ากินพร้อมกัน
นานๆทีเลย
จะนัดรวมกันบ่อย
ล่าสุดกินพร้อมกันพร้อมหน้ากันแบบนี้เมื่อไหร่นะคะ
ยังเลยมา
ยังเลย
ก่อนที่จะคุยเนี่ยพวกพี่อ่ะอยากจะวัดความเป็น 4EVE ตัวจริงของน้องๆพี่เลยเตรียมเกมมาเล่นด้วย ถ้าเกิดว่าพี่ชนะเกมนี้น้องต้องเลี้ยง
ข้อแรกนะครับ
ครับ
เราจะเปิดเพลงหนึ่งท่อนให้ฟังให้ทายว่าเพลงนี้คือเพลงอะไร
อ๋อ รู้แล้วเพลงอะไร
ไม่รู้เลยเหรอ
Less is more ค่ะใช่
ยืนยันคำตอบนะครับ
ยืนยันค่ะตอบว่า
เป็นคำตอบที่
ถูกต้องนะครับ
Enjoy eating เออ enjoy eating น้องๆกินกันแบบตั้งอก
ต่อไปครับ ในเพลงวัดประหลัดมีคำว่าวัดทั้งหมดกี่คำ
สี่เหรอคะไม่ มันเยอะกว่านั้น ท่อนฮุกมีกี่ท่อนนะ
มีสาม
อ่ะมีไปแล้วสาม
ท่อน
แล้วก็อยากให้เรามาวัดกันดู
วัด ใช่ไหมวัด อยากให้ลองมา เอาใหม่ เราต้องร้องไง ไม่ต้องกดสำหรับใครไม่ต้องแน่นอน แล้วว่า ให้เธอได้เป็นที่หนึ่งฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่ควร เขาหนึ่งนะเดี๋ยวจะลองคิด แต่เธอจะเห็นบางคนที่เธอจะตามหาเขารักเธอเท่าไหร่ฉันรักเธอมากกว่าแม้ว่าเท่าไหร่ I love you more ให้อะไรให้แบบนั้น อ่ะทำไมอ่ะทำไม ช่างเถอะอ่ะ
ดูมันมีท่อนท้าย
ไปคือลองคิดคุยเธอมาเลยกันสักนิด
เย้
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้เธอจะลองคิดแสดงมาเดี๋ยวจะนิดเย่ วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใครมันมีท่อนฮุกอยู่3รอบ ก็จะมีวัดอยู่3รอบ แล้วก็มีท่อนแรปพี่โจวัด1รอบ แล้วก็มี outro อีก2รอบ1 2เป็น6
ยืนยันคำตอบไหมคะ
ยืนยันค่ะคำตอบนั่นก็คือ
ยืนยันคำตอบไหมคะ
ยืนยัน
ค่ะ ไม่เปลี่ยนใจแน่นะ
ไม่เปลี่ยนใจ
วัดกันเลยวัดกันเลยฉันคงอยากให้ลองมาวัดกันดูวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
ถูกต้อง
ยอด
ไปได้ไงวะพนักงาน แรงมากเราหิวแหละ
ช็อต feel อ่ะ
ข้อต่อไปนะครับทายคำว่า 100%นะครับว่าใครเป็นคนร้องในท่อนที่กำลังจะเปิดนี้นะครับ
อุ้ยได้อันนี้
พี่แฮนนาค่ะ
อย่าเพิ่ง
ยืนยันคำตอบเปล่า
ยัง
แฮนนา แฮนนา4EVE ค่ะ
หนูเก่งว่ะพี่
ทุกคนตอบเป็นคำตอบเดียวแล้วก็เร็วมาก
ไม่ไอ้นี่ตอบก่อนได้ไงวะ
ไม่พี่คือมันไม่มีใครในเนี้ยที่แบบว่าออกเสียงแบบ percent แบบนี้แล้วใช่
เขาออกเสียงไงอ่ะเมื่อกี้ขอฟังอีกรอบ
100% เนี่ย
ตอนนี้นะครับก็
พี่แฮนนาค่ะอย่าเพิ่ง
ยืนยันคำตอบเปล่า
ยัง
แฮนนา4EVE ค่ะ อันนี้มัน
ถูกต้องครับ
เริ่มหิวตามแล้วนะ เริ่มแล้วนะ
ข้อนี้รับรองว่าไม่มีทางตอบได้ ใน MV สิ่งเล็กน้อยครับ ในภาพนี้นะครับพันเขียนคำว่าอะไรลงไป
พี่พาย
เนี่ยบอกแล้วอย่าพูดเยอะ
มาเลยค่ะคำไหนจะไม่ทำ
จดหมายตัวเอง
จดหมายที่พันต่างจากคนอื่นอ่ะ
ถูกทุกคำนะ
จดหมายพันเขาเขียนว่าอะไร
พันเขาให้เขียนว่าอะไร
พันเขาเขียนว่าอะไรตัวแรกจน
โอ้โห
พันเขา
คนพันเขียนว่าอะไร
ไม่แต่นี้ว่าพันอะเขียนไม่เหมือนคนอื่นเว้ย
ใช่
ว่าพันเขียนถึงอนาคตคนเดียว
ไม่แล้วเราไม่ได้ดู MV กันเหรอ
ดูค่ะแต่ไม่รู้จำไม่ได้
ความของใครของมันพี่
มันคุ้นมาก
10 ปีกลับมาอ่านอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ใช่แต่หนูว่ากลัวหนูเรียบเรียงไม่ถูกน่าจะประมาณนี้ก็คือว่าทูพันถึงพันในอีก10 ปีข้างหน้า อย่าลืมกลับมาดูนะ
กลับมาอ่านอะไรอย่างเงี้ยมั้ย
ไปไปทุกคน
ตายแล้วน่ากลัวมาก
เออดูครับ เออถูกอีก10 ปี
ถูกว่ะ
ลองมาเปิดดูนะ
แล้วเจอกัน แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน
ลืมคำนี้ได้ไงวะ
ข้อต่อไปนะครับทางเราเนี่ยจะเปิดเพลงย้อนหลังและให้ทายว่า
อันนี้ยากอันนี้ยาก
อันนี้อะไรจ้ะ
ยังไง
เห็นนะอะไรเหรอวัดปะล่ะ
เดี๋ยวฟังอีกรอบฟังอีกรอบ
เหมือนกัน
ใช่รู้สึกว่าปะล่ะ
มันเป็นคีย์เดียวกัน
ใช่
อ๋อจะเป็นคีย์
ว่าปะล่ะ
เออ I love you more
เพลงจีนว่าเพลงจีนเมื่อกี้
เหมือนจริง
เชียร์เนี่ย
วัดปะล่ะ
ปะล่ะโทนมาปะล่ะ
จริงๆหนูว่าปะล่ะ
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวพี่พูดเยอะ
และคำตอบก็คือ
ทำไมเราตอบวัดประหลาด
มันเป็นคีย์เดียวกัน
ใช่
อ๋อจะเป็นคีย์
หูอาอายนี่แหละ
วัดประหลาด
เลิศว่ะ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
ถูกทุกข้อเลยอ่ะ
เราทำหน่อยใช่ไหม
น้องๆเก่งจริงถามเรื่องดนตรี
ทำไมเจ้าไม่หยิบเบคอนอันนี้ไปก่อน แล้วค่อยลง เห็นไหมว่าหมูค่าตก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันมีดูดิมันเบียดดูมาเนี่ยเบคอนตรงนี้ก็มีทำไมไม่ลง
แล้วใครใส่เบคอนทับหมูเราอ่ะ
เอออ่ะเนี่ย แล้วดูมันเบียดมาแบบเบียดมาหน้าเฉยๆอะแล้วหมูฉันก็ตกไงฉันก็
มันไม่เห็นน่ะ วันนี้พวกพี่จะมาเผือกเกี่ยวกับอาชีพไอดอลค่ะ พี่อยากรู้ว่าเงินก้อนแรกที่ทุกคนแบบได้จากแบบวง4EVE แบบเนี้ยทุกคนเอาไปใช้ทำอะไรกัน
ได้เท่าไหร่หรอ
ทั้งหมด5,000
ใช่แล้วก็หาร
7 7 9คนละ700กว่าบาท
เอาไปกินข้าวมันจำไม่ได้
700
แม่โอนตังค์
แล้วถ้าก้อนใหญ่อะ
หนูแบบเวลาหนูได้มา หนูก็จะเก็บไว้ในบัญชีก่อน แล้วที่เหลือก็ไม่ได้คิดอะไรว่ามันมาจากไหนก็ใช้ไปเรื่อย
ให้เป็น feel แบบมีบัญชีเงินเก็บอยู่แล้ว
บัญชีเงินใช้
มีเงินปุ๊บก็เออเอาเงินไปเก็บในบัญชี
แยกบัญชีใช้กับบัญชีเก็บ
ใช่ใช่ค่ะ และส่วนมากบัญชีเก็บจะไม่สามารถถอนได้
แล้วพันอ่ะพันทำอะไร
คือพอได้มาใช่ไหมหนูก็อยากเลี้ยงข้าวครอบครัว
เฮ้ย เราก็เลยซื้ออะไรให้ครับ
เราก็เลยซื้อช็อกโกแลตให้หนึ่งแท่งไม่ใช่ ก็แบบพาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเขาเลี้ยงเรามาทั้งชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราได้เงินก้อนแรกเราก็อยากจะเลี้ยงเขาคือวันหลังต้องซื้อซันสูไปให้
นี่เรื่องจริงคือพี่จะบอกว่า marketing พี่อ่ะดัน 4EVE มากๆเพราะแบบถ้าพรีเซนเตอร์สักคนต้องเอา 4EVE เพราะส่วนหนึ่งแฟนคลับเขาบอกว่าต้องเข้า
ชอบกินขนมอะไรมากที่สุด ฉันชอบกินเยลลี่ซันสูอะไรประมาณนี้ ฉันชอบกินอะไรแบบนี้ เพราะมันแบบอร่อย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
จริงๆอันนี้แปลว่าแฟนคลับมีผลนะ จริง
เจองานเครียดๆบ้างไหม
เยอะค่ะ เจอตลอด
เยอะเจอตลอดเลย
งานซันสูถือว่าเครียดไหม
ไม่เราว่าบรรยากาศมันดีด้วยค่ะ
แต่ว่าพวกเราเป็นลูกค้าที่น่ารัก
จริงๆ แต่ละงานมันไม่ได้ยากหรอกค่ะ มันอยู่ที่แบบเหมือนความเหนื่อยล้าของวันนั้นอะไรเงี้ยว่าแบบวันก่อนๆเราทำอะไรมาบ้าง เราทำงานอะไรมาทำงานมาหนักแค่ไหนแล้วแบบวันนั้นอาจจะแบบล้าใช่มันก็เลยกลายเป็นความยากของวันนั้น
พวกเรามีวันที่เราขี้เกียจบ้างไหมพนักงานปกติใช่ป่ะเขาขี้เกียจเขาก็ลาป่วย
อันนี้ลาไม่ได้อะ
พวกเราอะลาไม่ได้เราทำไงอะ
จริง ๆ หาอะไรมาเติมเต็มกลับบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่านี้เหนื่อยจังก็นั่งดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย
ภารกิจประจำวันใครมีภารกิจอะไรแปลกๆบ้างไหมว่าแต่ละวันรูทีนของเราอะมีอะไรบ้าง
โจต้องเล่นเกม
เราเติมเกมไปเท่าไหร่เนี่ย
อุ้ยหนูไม่ใช่สายเติมนี่
อันนี้คือเติมเงียบ
เติมไปกี่บาทแล้วค่าเกม
แม่หนูขอโทษนะ รวมๆก็เกิน6 หลัก
ตัวจริงว่ะคนนี้
เฮ้ยแกฉันก็ไม่แปลกแล้ว
แล้วเป็นไอดอลมีวันพักร้อนไหมคะ
มันมักจะมีแบบเหมือนวันหยุดค่ายค่ะ
มีวันหยุดค่ายไม่ใช่วันนะคะแต่เลิก
ไม่ใช่
ปีนึงได้หยุดกี่วัน
เดือนละประมาณ3
2 3 วัน
ใช่
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้มีการสแกนนิ้วเข้าออกกันไหม
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
เราจะเข้าบริษัทบางครั้ง
ใช่เป็นบาง
ไม่ได้เข้าแทบทุกวันค่ะ
ถ้าไม่มีงานคือทุกคนสามารถอยู่บ้านได้เลย
ใช่
ส่วนใหญ่จะเจอกันที่สตูซ้อมเต้นใช่
มีโบนัสไหมคะ
ไม่มีพวกเรามีใน part เงินประจำที่ได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ในแต่ละงานเป็น job ๆไปอะอะไรเงี้ย
แล้วมีแผนไหม
มีได้มีได้
เปิดเผยแล้วป่ะ
เปิดเผย
เฮ้ยทำได้ทุกอย่าง
ใช่ค่ะเป็นเหมือนศิลปินคนหนึ่งเลยพี่จริงๆเราเหมือนแบบศิลปินที่อยู่หลายคนมากกว่าไอดอลกลุ่ม girl group ที่เป็นศิลปินนักร้องมาอยู่หลายหลายคนไม่ใช่แบบแก๊งไอดอล
ค่ายเราเปิดมากๆเลยค่ะมันก็เลยแบบเป็นสิ่งที่พวกเราก็โชคดีมั้งคะที่ได้แบบมาเจอผู้ใหญ่ค่ายนี้
เวลาไมค์พูดเหมือนไมค์กำลังปรับทุกข์เลย
เหมือนชีวิตมันเศร้า
อยู่ดีๆก็ลากลงดราม่าเลย นี่เป็นเรื่องดีๆนะ
แล้วอนาคตเราวางแผนกันไหม แบบเฮ้ยเราจะเป็นศิลปินยาวนานแค่ไหน
พันไม่รู้ว่าแบบมุมมองคนอื่นในวงเป็นไง แต่ว่าถ้าส่วนตัวพันเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้มองกันไกลขนาดนั้นว่าในระยะอีก10 ปีข้างหน้าฉันจะทำอะไร แต่ว่าเราก็จะแบบทำวันนี้ให้แบบดีที่สุดอะไรเงี้ย แล้วก็วางแผนอนาคตสักแบบปานกลางอะว่าแบบจะทำอะไร ถ้าสมมติว่าเราแบบไม่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วเราจะเป็นอะไรนะอะไรประมาณนี้
งั้นพี่อยากรู้ว่าหลังจากที่เราได้เป็นไอดอลแล้วเดบิวต์แล้วปฏิกิริยาต่อเพื่อนรอบตัวเราเป็นยังไง
เพลงแรกเลยอูลาล่าเต้นอูลาล่าใส่ตอนไปโรงเรียน
เอ็นดู
แล้วเราภูมิใจไหมหรือเรางงหรือเราเขิน
มันออกแนวเขินมากกว่าค่ะ แล้วก็ช็อกด้วย เพราะแบบไม่คิดว่าแบบอยู่ๆเพื่อนที่แบบบางทีไม่ได้สนิทอะไรเงี้ย ช่วงที่เดบิวต์เหมือนเป็นช่วงม.4 ม.5 แล้วเราเข้าโรงเรียนใหม่ อยู่ๆเขามาเต้นให้เราดูแล้วก็ช็อกอยู่พอตัว
แต่น่ารักน่ามีเพื่อนหลายคนเลยที่แบบว่า support อะไรเงี้ยที่แบบฟังเพลงเราร้องได้อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบบางคนที่แบบไม่ค่อยสนิทแต่ก็แบบบอกว่าเฮ้ยเก่งมากเลยติดตามอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบได้พลัง
ของหนูนี่ครูเลยครูเดินเข้ามาในห้องร้องเพลงมาเลย คือแบบไม่ได้ร้องแบบร้องแบบจริงใจอย่างนั้นนะร้องแบบร้องแบบให้มันถูกเนื้อเฉยๆอ่ะ
ร้องเพลง4EVE เหรอ
ใช่ feel เซลเซล
จบก็ตอบเพลงอื่นเมื่อกี้นี่ฮาเลยนะ
ขอโทษ
พวกหนูอะเคยโดนคอมเมนต์ลบๆจากโซเชียลไหมแล้วโดนปุ๊บค่ายมี react ยังไงกับเรา แล้วเราจะต้องจัดการกับมันยังไง
มันก็มีทั้งความเห็นที่ดีและไม่ดีแหละค่ะต่อพวกเราที่แบบเป็นบุคคลสาธารณะเนาะใช่พวกหนูก็ค่อนข้างจะเข้าใจกับตรงนี้นะค่อนข้างจะแบบ
ค่อนข้างที่จะแบบว่าพวก you วางตัวของพวก you เลยเอาที่คิดว่าเหมาะสมเพราะค่ายเขาค่อนข้างที่จะให้แบบว่าเราเป็นตัวเองให้ได้มากเพราะว่าเหมือนในรายการเนี่ยเราก็เป็นตัวเองมาตลอด ถ้าออกมาจากรายการแล้วค่ายมาแบบว่าไม่ได้หรอกตอนนี้ต้องใส่กระโปรงยาวต้องใส่อะไรเงี้ยแฟนคลับมันก็ไม่ได้ชอบเหมือนตอนที่เขาโหวตให้เราเดมาแล้วอะไรเงี้ย
สุดท้ายท้ายที่สุดด้วยความที่ช่องแบร์ฮักเราจะค่อนข้างชิวๆเนาะงั้นพี่เปิดโอกาสให้น้องๆระบายแล้วกันอยากพูดอะไรพูดเลย
พวกหนูแค่ต้องการให้แบบแฟนคลับเข้าใจ แบบไม่ว่าจะงานใดก็ตามหรือว่า อะไรที่มันเกิดขึ้นหรือว่าอะไรที่อาจจะแบบ
ปัญหาต่างๆ
ใช่ปัญหาต่างๆ อาจจะมีทั้งแบบคนที่ถูกใจแต่อาจจะแบบมีทั้งคนที่ไม่ถูกใจอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบมองว่า process การทำงานมันใหญ่กว่านั้นมาก
มีหลาย ๆ อย่าง
เข้าใจทั้งเราแล้วก็ค่ายด้วย
ในฐานะที่
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ รู้สึกว่า ตอนที่คลิปนี้ปล่อยออกมาใช่ไหมทุกคน เหมือนเห็นดราม่าอยู่แต่ว่า รู้แหละ เราก็รู้แล้วเพราะเราก็ตามอยู่ใช่ไหม แต่ว่าก็ไม่ได้ลงลึก เพราะว่าเราไม่ได้ดูคลิปนี้ ว่าน้องพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่เราพอรู้มาว่า เหมือนแบบ แก มันเหมือนกับเราทำงานในบริษัทหรือว่าในองค์กรหนึ่งอะเรา ถึงแม้ว่าองค์กรหรือบริษัทที่เราอยู่มันจะ มันก็มีทั้งมุมที่แย่แล้วก็มุมที่ดีถูกไหมทุกคน ก็แต่ว่าเราอะเป็นบุคลากรที่อยู่ในบริษัทนั้น บุคลากรที่อยู่ในองค์กรนั้นๆอย่างเงี้ย มันก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่เราอะรู้มากกว่าคนข้างนอกจริงไหม เรารู้ข้างใน เรารู้การทำงาน เรารู้ process ของมันในแต่ละงาน ว่ามันยากมันง่าย มันอุปสรรค มันมีข้อจำกัด มีเงื่อนไขอะไรบ้างเงี้ย ก็เราเข้าใจนะสำหรับมุมมองของคนทำงาน เป็นพนักงานบริษัทคนหนึ่งอะไรเงี้ย เราไม่ได้ชอบ หรือว่ารักสถาบันมากมายขนาดนั้น ไม่ใช่แบบ รักบริษัทมากจนกรีดเลือดออกมาเป็นแบบ เลือดเนื้อเดียวกันอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่จริงปะ แต่ว่าณโมเมนต์นั้นน่ะ เรา เข้าใจในมุมมองของเรา แล้วก็มุมมองของบริษัท มุมมองของคนทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย ก็ถ้าสำหรับน้องๆ หรือว่าใครที่รู้สึกว่ามันไม่ get feel นี้เลย แล้วศิลปินเราเขาก็รักค่ายของเขา เขารักผู้ใหญ่ของเขาที่ ได้ให้โอกาสเขา แล้วก็หลายๆอย่างที่เราอาจจะไม่รู้ว่าน้องได้ หรือว่าหลายๆอย่างที่น้องได้โอกาสจากข้างในอะไรเงี้ย ก็อย่าไป ฟังดีกว่า เราว่าฟังแล้วก็พยายามเข้าใจ แล้วก็อย่าเพิ่งแบบ ใช้ความโกรธของเราไปลง แล้วมันอาจจะทำให้กระทบถึงน้องๆ แล้วก็ น้องๆก็อาจจะเสียใจก็ได้ ถ้าเราแรงไปอะไรอย่างเงี้ย บางทีมัน หลายๆอย่าง เราเข้าใจนะ เรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้แบบ เก็ตทุกอย่าง สิ่งที่ค่ายทีทกับน้องหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็มีหลายๆเรื่องแหละที่เรารู้สึกว่า อะไรวะ ทำไมถึงทำกับน้องเราแบบนี้ หรือทำไมถึงไม่ทำแบบนี้ ทำไม อะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่รู้ข้างใน เข้าใจไหมทุกคน เราอยู่ข้างนอก เราไม่รู้หรอกว่า กระบวนการการทำงานข้างในค่ายของเขาอ่ะ มันลำบากขนาดไหน เพราะว่าการทำงานเนี่ยมันน้องคิดดูสิว่าน้องมี7คน แล้วนะ นี่คือคนเยอะแล้ว การทำงานกับคนเป็นอะไรที่ โอ้โห ถ้าสำหรับคนที่ทำงานกับคนน่ะ มันเป็นอะไรที่ยากมากๆ แล้วก็ การ control ยากมาก หลายๆอย่างที่เรา control มันไม่ได้อะ มันก็คือไม่ได้ ทุกคนเข้าใจไหม เงื่อนไขหลายๆอย่างที่มันเป็นในเชิงของทางธุรกิจอะค่ะ ทาง เนาะ อยากให้ทุกคนแบบ มองอะเราไม่ต้องเข้าใจทุกอย่างก็ได้ แต่ว่า อยากให้ทุกคนแบบ ใจเย็นๆ อยากให้ทุกคนใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ รักน้องก็อย่าทำร้ายน้องเลยดีกว่า ในบางครั้งที่เรารู้สึกว่าลองคิดดูดีๆว่าถ้าเราพูดมันออกไป หรือเราพิมพ์อะไรลงไปแล้ว น้องมาเห็น แล้วมันไปกระทบกับใจน้อง น้อง จะรู้สึกยังไง แล้วน้องก็จะต้อง แล้วเราก็จะทำให้น้องร้องไห้ หรือว่าทำให้น้องเสียใจอย่างเงี้ยเหรอ มันก็คงไม่ ใช่ปะ เอาล่ะ นั่นแหละ ก็อยากให้เข้าใจทั้งตัวค่ายตัวน้อง แล้วก็ เราก็ อะไรที่มันแบบ ปลงก็ปลงดีกว่าเนาะ เพราะเราก็ไม่สามารถไปควบคุม ได้จริงไหมทุกคน เราไม่สามารถแบบ ไปบอกค่ายทำนู่นทำนี่ตามใจเราได้ทุกอย่าง เพราะว่า ด้วยเม็ดเงิน ด้วยผู้ใหญ่ ด้วยเงื่อนไข ด้วยลิขสิทธิ์ ด้วย มากมายอ่ะ มันมากมาย มันไม่ใช่แบบ มีเงินแล้วดีดนิ้วแล้วทำทุกอย่างได้ ไม่ เนาะ สำหรับการทำงาน เราเข้าใจนะ อยากให้ทุกคนแบบใจเย็นๆเนาะ ใจเย็นๆ ไปดูกันต่อ <laughs> จะจบแล้วเนี่ย
พวกพี่สองคนนะจ้างน้องมาทำงานในวันนี้พี่ก็เห็นว่าโอ้โหน้องเหนื่อยจริงๆ และแบบบางคนต้อง standby ตั้งแต่6 โมงเช้าเข้าใจน้องๆว่าแบบเหนื่อยจริง
น้องเต็มที่ทุกนาทีจริง
ๆใช่เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ก็เลยแบบอยากจะขอบคุณที่น้องๆเลี้ยงหมูกระทะพี่นะ
เฮ้ย
อะฮะ
เป็นอย่างนั้นเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นแต่ว่าวันนี้พวกพี่เลี้ยงหมูกระทะแล้วกัน
เอ้า
ขอบคุณค่ะ
ท้ายที่สุดครับฝากไปเลยอยากฝากอะไร
ก็สำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะฝากพวกเราทั้ง
ครับ
7 คนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะพวกเรา 4EVE นะคะ
แน่นอนไม่ถูกใจเราใช่ไหม
4EVE ที่มี 7 คนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมีผลงานให้ทุกคนได้ติดตามมาเรื่อยๆเลย
ขอบคุณน้องๆมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ อาริกาโต
แฮ่ เอ๊ะ เอา จบไปแล้วนะคะ จบไปแล้วสำหรับการกินหมูกระทะกับเจ็ดสาว4EVE นะคะ แล้วก็ ทุกคนคะ มันก็จะอย่างนี้ เรามาพูดกันต่อในเรื่องของ การทำงาน คืออย่างที่เรามองน้องๆเรารู้ เรารับรู้ใช่ไหมว่าน้องๆเหนื่อย เราเชื่อว่าทุกคนรู้แหละว่า น้องๆทำงานเหนื่อยมากๆ บางครั้ง น้องๆต้อง กลับบ้านดึก แล้วก็ตื่นเช้า แล้วก็ต้องรับแรงกดดัน มากๆ ซึ่งตัวเราเองที่เป็นแฟนคลับ ในหลายๆครั้งเราเอาความคาดหวังไปลงกับเด็กๆ แล้วรู้ไหมว่ามันก็ทำให้น้องกดดันเหมือนกัน น้องๆกดดันจากเราเหมือนกันที่แบบเขาอยากทำให้เรา มีความสุข เขาอยากทำให้มันดีที่สุด แล้วก็อยากทำให้เรา ทำผลงานออกมาให้เราได้ชื่นชม แล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเขาอะไรเงี้ย แต่ถ้าเอาจริงๆแล้ว เราเองก็ภูมิใจในตัวเด็กๆอยู่แล้ว ไม่ว่าจะแบบน้องจะทำอะไรออกมา เราอยากให้น้องๆเป็นในสิ่งที่น้อง อยากเป็น เป็นในสิ่งที่น้องเป็นน่ะ แล้วก็ทำในสิ่งที่น้องอยากทำ มันโอเคที่สุดแล้ว ถ้าน้องมีความสุข แบบเหนื่อยแต่มีความสุข เหมือนเวลาเราทำงาน บางคนก็คงทำงานในมุมที่แบบ ฉันชอบงานที่ฉันทำอยู่แล้วมันก็มีความสุขหรือบางคนก็ไม่ได้ชอบงานนี้นะแต่ ก็ต้องทำอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นคนละฟีลกัน แล้วเมื่อกี้มีน้องบอกว่าน้องหยุดเดือนละ 2-3 วันเนาะ ก็บางคนอ่ะบางคนที่ทำงานแบบ ออฟฟิศหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบ้างที่แบบหยุดวันอาทิตย์วันเดียว1เดือนก็จะมี4อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้หยุด4วันต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม บางคนก็อาจจะลาได้บางบริษัทใจดีก็ลาได้ลาง่ายอะไรอย่างเงี้ยอย่างส่วนตัวเราเข้าใจนะในเรื่องของการลางานเนี่ย เพราะว่าบริษัทเราก็ลางานยากเหมือนกันด้วยการทำงานกับคนแล้วก็ หลายๆอย่างมันไม่ได้แบบโอ๊ยงานแบบ งานไม่ได้ยุ่งมากมายหรอกไปเรื่อยๆแต่ว่า องค์กรอะวัฒนธรรมองค์กรมันทำให้เราต้องเป็นแบบนั้นทำให้เราต้องอยู่ในจุดๆนั้นอะไรเงี้ยก็อยากให้คนเข้าใจ ถ้าน้องๆที่เรียนอยู่หรือน้องๆที่ยังไม่ได้เข้ามาในหมวดหมู่ของการทำงานอาจจะยังไม่ค่อยเก็ตแต่เดี๋ยวถ้าน้องทำงานน้องอาจจะเก็ตขึ้น ในการแบบมากมายจังเลยอะทำไมมันถึงทำได้ไม่ตามใจอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนว่า มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าถึงแม้ว่าในมุมมองของเจ้าของบริษัทเองหรือเป็นเจ้าของกิจการเองมันมีสิ่งที่ กำหนดไม่ได้มันมีสิ่งที่ควบคุมไม่ได้มันเป็นสิ่งที่แบบ มันนอกเหนือมันแบบแล้วมันก็ต้องจำเป็นต้องตัดสินใจจำเป็นต้องทำ และ มันก็คือเหมือนอะอย่างถ้ายกตัวอย่างสมมติว่าดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นกับน้องๆใช่ไหมจากค่ายอะไรเงี้ย ค่ายมีทางเลือกอยู่แค่แย่กับแย่มาก นึกออกไหม ค่ายมีทางเลือกอยู่คือทางนี้ก็แย่แล้วทางนี้ก็แย่มาก ค่ายต้องเลือกอะไรค่ายก็ต้องเลือกแย่ใช่ปะ ก็มันมีช้อยมาอย่างนี้มันไม่ได้มีแบบดีมากกับแย่มาก ทุกคนเข้าใจที่เราพูดปะ มันต้องเลือกอะแล้วมันก็ต้องเลือกทางที่ดีที่สุดใช่ไหมแต่ช้อยมันคือแย่กับแย่มาก เก็ตไหม เอาล่ะ เหมือนดราม่านะคลิปนี้ไม่ <laughs> โอเคขอให้ทุกคนสนุกสนานดีกว่าเนาะม่วนจอยม่วนจอยกันนะแล้วก็ วันนี้ก็คงมาเพียงเท่านี้ เราก็ไม่อยากให้ทุกคนหายไปไหนแล้วก็ไม่อยากจะหายไปจากทุกคนไปไหนเนาะ ก็อย่างนี้ เริ่มต้นใหม่แล้วสำหรับปีใหม่นะคะก็หวังว่าน้องๆก็คงจะมีงานมาเรื่อยๆแล้วก็มีอะไรให้เราได้ชื่นชมได้ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วก็ ละครพี่ไมค์จะมาแล้ววันที่16นะคะวันหวยออกด้วย <laughs> มาวันที่16เดือนนี้นะอย่าลืมนะทุกคนนางนาคสะใภ้พระโขนง แล้วก็ ติดตามเรือนธาตุของน้องอาอายก็น่าจะมา เร็วๆนี้แหละ แล้วก็ ของ คุณโจ ก็มีไปออกรายการใช่ไหมกับพี่สแตมก็เดี๋ยวเราน่าจะกลับมาเจอกัน เพราะว่าน่าจะได้ดูของคุณโจก่อน ใช่ไหม แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากฝากทุกคนไว้นะคะว่า ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่มันจะยากขนาดไหนจะไม่เก็ตขนาดไหน ก็ขอให้ นึกถึงน้องเยอะๆ แล้วก็ถ้ารัก 4EVE ก็รัก ในสิ่งที่เป็นนะคะ อยากให้คนใจเย็นแล้วก็เข้าใจ เข้าใจตัวเองให้มากๆด้วย <laughs> นะ โอเค อย่าใจร้อนเลยนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แรงๆนะคะ แล้วก็กดกระดิ่ง ติ้งตอง ติ้งตองนะคะ ให้ Gatza ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ แชร์ไปนะคะ ให้ทุกคนได้ร่วมม่วนจอยไปด้วยกัน แล้วมาเป็นเพื่อนกัน ใต้คอมเมนต์ คอมเมนต์ได้เลย อยากให้เรา react อะไร หรือว่าแปะลิงก์เข้ามาได้นะคะ ว่าแบบ เอ้ย react อันนี้ดี อันนี้อยากให้ดู อันนี้เลิศอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่งกันเข้ามาได้ ไม่ใช่ 4EVE ก็ยินดี แล้วก็อยากมีเพื่อนม่วนจอยไปด้วยกัน เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคน แยกย้ายกันไปพักผ่อน แล้วก็ไปเติบโต แล้วก็ไปทำงานนะคะ ตัวเราเองเนี่ยก็ เปิดปีใหม่มาก็ทำงานค่ะ ทุกคนมีหน้าที่ใช่ไหม แล้วเราก็ค่อยกลับมาม่วนจอย มาอยู่ด้วยกัน มาเมามอยกัน โอเค เอาล่ะ ขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุข สนุกสนาน และ หวังว่าเรา จะเป็นความสุข เล็กๆ ให้ทุกคนได้ แล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็ดู 4EVE <laughs> ไม่รู้จะ ไปยิ้มกับใคร ยิ้มกับ 4EVE หรือว่าคลิกมาที่ช่องเราได้นะคะ รีแอคเก่าๆ หรือว่า คลิปอะไรต่างๆนานา ลองย้อนกลับไปดูได้นะคะ แล้วก็รู้สึก get idea ว่าแบบอยากให้เราดูอะไรก็แปะลิงก์กันเข้ามา เนอะ โอเค วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีเจ้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะคะ รักทุกคนนะ เปิ้นฮักตุนนะ ตัวฮักเปิ้นก็